เคยกันไหมครับ มีอาการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับมากๆ แต่ก็ยังรู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ รู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว คุมอาหารดีแล้ว แต่พุงก็ยังมา หรือแม้แต่การที่เรื่องบนเตียงมันเสื่อมถอยลง ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้มันอาจจะมีสาเหตุมาจากภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายก็เป็นได้ ฮอร์โมน testosterone นะครับ หรือฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนพลังหนุ่มของเราเนี่ยนะครับ มันจะหลั่งน้อยลงหลังเราอายุ สามสิบ ประมาณปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อาการเนี่ยมันจะเริ่มแสดงหลังอายุ สี่สิบห้า มันอาจจะมาด้วยคนอื่นทัก เอ้ย เรื่องบนเตียงแย่ลง เอ้ย ช่วงนี้ทำงานไม่ค่อยดีเลยนะ ช่วงนี้ลงพุงหรือเปล่า ถ้าเกิดมีอาการพวกนี้ครับ ว่าอาจจะมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายครับ แล้วเมื่อไหร่เราต้องเริ่มให้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ คือการที่เราจะให้ฮอร์โมนทดแทนได้เนี่ยครับ มันต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา อันดับแรกเราต้องมาพบแพทย์ก่อน ต้องซักประวัติ ต้องตรวจร่างกายนะครับ และที่สำคัญก็จะต้องมีการทดสอบผลเลือดว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายจริง ถ้าเกิดว่ามีครบตามนี้เราก็จะเริ่มการรักษาด้วยการให้ฮอร์โมนทดแทน ซึ่งฮอร์โมนทดแทนเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบทา แบบฉีด แบบแปะยังมีเลย ซึ่งทุกรูปแบบเนี่ยต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ นอกจากการรักษาด้วยการให้ฮอร์โมนทดแทนแล้ว เราจะต้องปรับพฤติกรรมร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่ดี ลดอาหารมัน ลดพวกแป้งนะครับ การงดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือบุหรี่ แล้วก็สุดท้ายก็คือการออกกำลังอย่างเพียงพอ อาจจะต้องรวมถึงทั้ง weight training และ cardio ไม่ใช่หนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายเนี่ยครับไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้าเรารู้เร็วรู้ทัน และให้การรักษาที่ถูกต้องสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทำแบบทดสอบได้เลยนะครับ